ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับสำหรับใครที่มีเครื่อง DFT A3 อยู่แล้วนะก็สามารถซื้อตัวนี้ไปเพิ่มได้เลยครับเราก็ไม่ต้องมาโรยมือนะครับก็ปริ้นงานยาวๆเข้าเครื่องนี้รอรีดทีเดียวเลย สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับ fixink Channel อีกเช่นเคยวันนี้ผมมารีวิวนะครับเป็นเครื่องโรยกาวและอบอัตโนมัติตัวนี้จะเป็นของสำหรับเครื่อง DX11 2 หัวพิมพ์ตอนนี้มีออเดอร์ลูกค้าต้องการเครื่องโรยอย่างเดียวนะครับวันนี้ผมก็จะเอามาลองใช้กับเครื่อง DFT A3 ทั่วไปนะครับที่เพื่อนๆใช้กันก็ใช้ได้ปกตินะครับก็คือคล้ายๆกันนะครับก็เป็นทรง A3 นะครับ แต่ฟังก์ชันอาจจะไม่เหมือนเครื่องโรยของ DFT A3 ตัวปกติที่ใช้นะครับก็จะมีฟังก์ชันบางอันที่เพิ่มขึ้นมาตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นพัดลมนะฮะก็เป็นสำหรับของเครื่อง พิมพ์ DX11 2 หัว A3 นะครับเขาก็จะมีพัดลมให้ตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ A3 F1800 นะฮะก็ไม่ต้องใช้นะครับเนื่องจากตัว DX11 เนี่ยมันพิมพ์เร็ว เวลาที่อบมาตรงนี้นะครับมันก็จะอาจจะยังไม่ค่อยแห้งสนิทนะครับอาจจะเหนียวติดกันนะเขาต้องมีพัดลมให้ตรงนี้มานะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลยม้วนฟิล์มมาด้านนี้นะครับปกติก็ต้องเอาฟิล์มใส่เข้าไปด้านล่างนะครับให้ม้วนกลับไปแบบนี้นะฮะ ต่อมาก็เป็นตัวหน้าจอแสดงผลนะครับก็คือตัวอบความร้อนตรงนี้นะครับ นะครับ ตัวอบตรงนี้นะครับก็มีคล้ายๆเหมือนกันนะฮะแล้วก็มาเป็นตัวตีฟิล์มนะครับตรงนี้ก็สามารถเร่งนะครับเร่งช้าเร่งเร็วได้นะครับ เนี่ยเป็นตัวตีฟิล์มด้านนี้ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นตัว โรยกาวนะครับ แต่ตัวโรยกาวเนี่ยช่องเขาจะเล็กกว่านะฮะ ช่องเขาจะเล็กกว่าตัว A3 ทั่วไปที่เราใช้นะครับ ก็อาจจะให้โรยกาวมาตรงด้านหน้านะครับก็คือเราจะได้ไม่ต้องมาดูตรงในส่วนของกาวบ่อยนะครับก็ให้กาวมันเนี่ยเวลาเราตีเห็นไหมกาวมันจะลงมาข้างซ้ายข้างขวา นะครับ
ก็ของเรานะครับ ก็ทุกรุ่นนะครับ จะทำแบบขนาดกระทัดรัดนะครับ ก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็จะมีกล่องให้แบบนี้นะครับ เวลาส่งทีมส่งซ่อมก็ ถ้าลูกค้าแก้เองไม่ได้ตามที่เราบอกก็สามารถใส่กล่องเดิมนะครับ ส่งกลับมาได้เลยนะครับเราจะเป็นแบบแพ็กเกจนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ ไม่ต้องยกมานะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ
ตัวเครื่องโรยก็ไม่ค่อยหนักนะครับก็ยกได้สบายนะครับคนเดียวนะผู้ชายส่วนผมเนี่ยผมยกได้สบายเลยก็ค่อนข้างที่จะโปร่งนะข้างในนะครับ เพื่อที่เวลาเราเคลื่อนย้ายเนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ผมก็ใช้คู่กับเครื่อง DFT EX นะครับก็จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับมีถาดดูดฟิล์มแล้วก็มีระบบเวียนหมึกนะครับ ระบบเวียนหมึกแบบนี้นะฮะ ลูกค้าถามบางคนถามว่ามีกับไม่มีใช้ได้เหมือนกันไหมผมตอบตรงนี้เลยว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเครื่อง DFT ของ เรานะฮะทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะรุ่นธรรมดาถึงรุ่นท็อปสุดใช้งานได้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับแต่ฟังก์ชันแต่ละอย่างที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาก็เพื่อให้ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถามว่าปริ้นออกมาเนี่ยสามารถนำมาโรยกาวมาอบมารีดได้เหมือนกันไหมได้เหมือนกันแน่นอนนะฮะก็อยู่ที่ความสะดวกสบายนะครับของลูกค้าแต่ละท่านนะฮะ เนี่ยตรงนี้ผมก็เทสไปด้วยนะครับ เครื่องของลูกค้านะครับเป็นลูกค้าเก่านะฮะซึ่งมีเครื่อง DFT อยู่แล้วนะครับต้องการเสริม นะครับเป็นตัวเครื่องโรยกาวตัวนี้นะฮะตอนนี้ก็มีเครื่องโรยอยู่2แบบนะครับสำหรับเครื่อง DX11 นะฮะแล้วก็เครื่อง A3 ถามว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับก็ใช้งาน ได้เหมือนกันนะฮะทั้ง2รุ่นผลิตออกมานะครับผลลัพธ์งานออกมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ ดูแลง่ายนะฮะใช้งานง่ายนะครับตัวปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยแต่ละฟังก์ชันนะครับจะแยกกันหมดเลยนะฮะ จะไม่รวมกันนะครับ ปุ่มโรยกาวก็จะเป็นของโรยกาวเลยครับปุ่มตัวตีฟิล์มก็จะเป็นของตัวตีฟิล์มปุ่มตัวอบก็จะเป็นของตัวอบนะครับก็คือแยกกันหมดเลยนะฮะ ก็จะไม่ได้รวมกันนะครับก็ใช้งานที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก็รันงานไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับโรยกาวตัวนี้ผมลอง test แล้วนะฮะกาวครึ่งถุงนะครับอยู่ได้ประมาณ45นาทีนะครับก็คือเราทิ้งไว้เนี่ยประมาณ 30-45 นาทีเราค่อยมาเติมนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่อบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเคลือบๆสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเวลาไปรีดมันก็จะเนียนนะครับไม่เป็นเม็ดกาวนะครับ อันนี้ก็แผงวงจรก็จะ คล้ายๆกันนะครับแค่ย้ายปุ่มบางอย่างนะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยลูกค้าบางท่านไม่ต้องกังวลนะครับเรามีคลิปสอนนะครับตั้งแต่ต่อฟิล์มนำฟิล์มเข้าเครื่องนะครับเปิดตัวโรยกาวอธิบายตัวตีฟิล์มนะครับแล้วก็ตั้งค่าอุณหภูมิอบฟิล์มนะครับเรามีคลิปสอนนะในช่อง YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ส่งต่างจังหวัดหรือให้เราไปส่งพร้อมสอนนะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับบริการหลังการขายก็ถามตอบได้ตลอดนะครับถ้าเรายังไม่นอนนะฮะ ส่วนถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็เช่นเคยก็ทักมาได้ที่ Line @fixink นะครับพิมพ์ @fixink นะครับ เครื่องสร้างอาชีพอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพิมพ์สติกเกอร์นะครับ พิมพ์หลากหลายวัสดุ UV นะครับ พิมพ์หมึกกันน้ำหมึกน้ำกันน้ำ Art Pigment นะครับ งานสกรีนเสื้อนะฮะงานสกรีนหลากหลายวัสดุก็อย่างเช่น Sublimation นั่นเองนะฮะงานสกรีนเสื้อล้วนๆเลยก็จะเป็นDFT นะครับ แต่ DFT เนี่ยก็สกรีนได้หลากหลายนะ บางทีก็ลูกค้าก็เอาไปสกรีนเช่นหนังนะครับผ้าใบ ผ้าล่มนะครับ ก็คือวัสดุที่สามารถทนความร้อนเนี่ยงานสกรีน DFT ทำได้นะฮะก็วันนี้ FixInk Channel ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ เราก็จะมาแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆ หรือเครื่องมือนะครับ หรือเครื่องใหม่ๆต่างๆนะครับ ก็จะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ